มาพบกับช่องข้าวหอมไวกิ้งอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่น Blox Fruits นะ ก็นะเลเวลสี่สิบสาม เราก็ จะมาฟาร์มถึงเลเวลห้าสิบแล้วก็ไปสุ่มผลเลย ว่าจะได้ผลอะไร ตอนนี้ในคลังเหรอ ในคลังก็มีผล อันหนึ่งนะ เป็นผลอะไรวะ สปริงเหรอเออ น่าจะใช่มั้งเขาเลือกมาอยู่ โอเคนะทุกคนไปฟาร์มกันเลย เรา จะ ตัดตอนที่เราเวล สี่สิบเก้าแล้วกันนะทุกคน ตัด มาทุกคนแล้วก็เลเวลสี่สิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะ ต่อไปเหลืออีกเวลเดียวเราก็จะไปสุ่มผลได้แล้วนะ ทุกคนเดี๋ยวขออัพก่อนนะ เราจะอัพผลปีศาจไว้รอ เราจะได้ผลอะไรเราก็ต้องลุ้นเอานะทุกคน มาเหลืออีกเวลเดียวเท่านั้น เราเลือกที่จะฟาร์มตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นมันแบบ แบบแบบมันทุบแรงอ่ะ โอเคนะ เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆ อี พี หน้าเดี๋ยวมาทำใหม่เรื่อง Blox Fruits อะ แต่ว่าบางวันก็ไม่ว่างก็ไม่ทำนะ บางวันว่างก็ทำบางวันไม่ว่างก็ไม่ทำ แต่วันเนี้ยวันอาทิตย์นะก็เลยทำ แล้วก็ เราก็ต้องลุ้นนะทุกคนว่าเราจะได้ ผลอะไรนะทุกคน ผลในโหดก็ไม่รู้อ่ะ จอรอไอ้พวกนั้นมันเกิด มาละ โอ้ย มาดิมา คนในโลเกียนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราเป็นผู้เล่นใหม่เราก็ไม่รู้อะไรเลยนอกจากเขาให้ผลอันนั้นนะทุกคนเราก็ไม่กินไงเราก็จัดเก็บไว้ ผลสปริงมันกากนะ เออสิ โอเคทุกคนเลยเวลห้าสิบแล้วเราไปเกาะนั้นกันเลยเกาะลิงไปกันเลย เราสุ่มผลได้แล้วแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะอัพก่อนอัพก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลอง ตรงนี้ไปกันเลยไป เราปิด วี พี ยังวะ ปล่อย เพราะเออเราเปิดใช้งาน ยังไงวะ แสดงว่าต้องตาย เพื่อนเพื่อนฆ่าเราหน่อย อยากไปสุ่มผล โอเคเราก็จะเดินไปตามเขา ไม่รู้ว่าเขาไปทางไหนนะโอ้ โอ้ โอเคเราก็มาถึงแล้ว ชิดมังกี้ดีนะ เกาะมังกี้ โอเคเราก็จะไปสุ่มผลแล้วเราให้ลิงฆ่าก่อนนะทุกคน รีบไปนะ ว่าตอนไหนต่อยเสร็จวะ ไม่ต้องต่อยหรอกมั้ง ยังไงก็ไม่ ได้ ซื้อซุ้ม ไปเลยนะจะไปดูตรงนั้นนะ โอ้ my god อะไรวะหนามเหรอ ผลหนามใช่ไหม ใช่ไหม โตเกียไหมอ่ะ โอ้โห น้อง ไม่ได้ผลดีๆเลยสักครั้งหนึ่ง เราก็เก็บไว้ก่อนนะ ผลแบบแบบไม่มีมีมีผล นี่อ่ะ โอ้โหวันนั้นเขาส่งได้กินโลเหรอ ส่งให้หน่อยสิเพื่อน help me help me please ฉันขอนะฉันขอฉันขอ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ หรือว่าสิบแปดเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้านะถ้าว่างๆก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละมั้งหรือไม่ก็สัปดาห์มั้ง บ๊ายบาย